สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NFTBK นะครับ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับกับแพลตฟอร์ม Fintoch ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการลงทุนของผมเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับผมได้ทำการลงทุนเพิ่มนะครับ 1,000 USDT สำหรับผมเนี่ยนะครับผมถือว่าผมได้ศึกษานะครับได้ดูข้อมูลจนผมมั่นใจพอสมควรเลยแหละผมถึงตัดสินใจนะครับลงทุนเพิ่มนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับมาดูตรง lending นะฮะ ผมลงเพิ่มไปอีก 1,000 USDT นะฮะสัญญาก่อนหน้านี้ก็คือ 100 อันนี้ยังไม่จบนะครับสัญญา 100 เนี่ยนะครับคือผมปล่อยให้รันไปเรื่อยๆนะฮะแต่สัญญาเนี้ยนะครับสัญญาใหม่ที่ทำวันนี้นะครับนี่ลงวันนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากจะดูรายละเอียดเนี่ยก็เข้าไปตรงนี้นะครับ เริ่มวันนี้นะครับสัญญาจะจบวันที่ 23 นะครับเวลา 15:16 น.นะครับปล่อยกู้ไป 1,000 USDT นะประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับรายได้ต่อวันเนี่ยก็คือวันละ 10 USDT วันละ 300 บาทนะครับเดี๋ยวแบ็กกลับก่อนนะครับ ทีนี้มาดูที่ profit ครับ อันนี้เป็นรายได้ของไอ้สัญญา 100 เนาะวันละ1ดอลลาร์1ดอลลาร์นะครับเดี๋ยวผมจะถอนเนี่ย 4.4 US ดอลลาร์เนี่ยนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับเราจะมาถอนดอกเบี้ยนะครับของยอด 1,000 USDT เนาะอยู่ที่ Home นะฮะ นี่ครับ wallet ของผมนะฮะ 0xBF นะครับ B8FE2 นะครับ เดี๋ยวไปดูตรง wallet นะครับ wallet ของ MetaMask นะครับ USDT นะครับตอนนี้มี0 USDT เนาะ มียอดที่ถอนได้ 4.4 ดอลลาร์เนาะ โอเคครับผมจะกดตรง withdraw income นะครับ BSC Chain นะครับยอด 4.4 นะฮะโดน 5% นะครับ 5% ของไอ้ 4.4 นี่แหละกด next step กด continue Pool Service Free Matching นะครับ1 US ดอลลาร์นะครับเป็นค่าธรรมเนียมนะกด confirm ครับ กด confirm ก็รอสักครู่ครับ ว้าวเรียบร้อยทีนี้เราไปดูที่ wallet ของเรานะครับ ก็เข้ามาเรียบร้อยละ 3.44 USDT นะครับ เรารับรายได้ทุกวันนะครับกำไรถอนออกได้ทุกวันอยากจะถอนกำไรตัวไหนก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมาถอนรายได้ของตัวนี้เนาะสัญญานี้ 1,000 US ดอลลาร์ตรงนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับยังไงเพื่อนก็อย่าลืมดูคำเตือนที่ผมขึ้นในวิดีโอนะครับวิดีโอนี้ไม่ใช่วิดีโอแนะนำการลงทุนนะครับไม่ใช่วิดีโอชักชวนให้คุณมาลงทุนในแพลตฟอร์ม Fintoch นะครับอย่างที่ผมพูดไปในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับสินทรัพย์ดิจิตอลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือว่า NFT มีความเสี่ยงสูงนะครับยังไงเพื่อนต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบนะฮะก่อนที่ตัดสินใจลงทุนยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยกันนะครับสำหรับวิดีโอตรงนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ